ชอบไหมชอบเด็กๆชอบเลย อันนี้นะคะเป็นโซนไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ Eric first Eric first Eric first ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ teamLab นะคะ teamLab Planets ถึงเพิ่งเปิดใหม่เดี๋ยวเข้าไปแล้ว
teamLab Planets TOKYO เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะดิจิทัลที่ตั้งอยู่กรุง TOKYO โดยมีคอนเซปต์ให้ผู้เยี่ยมชมได้ดื่มด่ำกับงานศิลปะได้อย่างใกล้ชิด เรียกได้ว่าเราสามารถชมด้วยตา ฟังด้วยหู และสัมผัสด้วยร่างกายได้อย่างเต็มอิ่มเลยค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลย
นี่เราเข้ามาข้างในกันแล้ว เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ อ๋อต้องถอดรองเท้าก่อนครับถอดรองเท้าครับถอดรองเท้า นี่ป้าป่าข้างหลังนะคะ เมามอยกันนะคะ
Your body,
นี่เขาก็มีอธิบายนะ
and with others, become one with the world.
คะ ข้อควรระวังนะคะ
体ごと没入し、他者と共に世界と
นี่นะคะ ทุกคนครับแคปขากางเกงนะคะ
จัง เรารู้สึกว่าลูกสองคนต้องอุ้มอ่ะเพราะไม่งั้นถึงประมาณเนี้ย
โอเค
เพราะมันถึงเข่าเราเว้ย
โอเคถ้างั้นเราต้องอุ้มเด็กๆนะคะไอ้เด็กบอกกลัวจังเลยเหรอคะ
เข่า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวป้าป้าจูงมือป้าป่าจูงมือป้าป่าป้าป่า hold him he's scared Eric เขาบอกให้ไปที่ water area first มาโอ้โหมืดมากเลยค่ะทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลย เอริกเอริกร้องเอริก ไม่ต้องร้องได้ยินเสียงน้ำแล้วค่ะทุกคนโอ้ยนี่ไงน้ำน้ำน้ำตรงนี้ ว้าวเอาจับตาไว้จับตาไว้ จับตาไว้โอ้ยน้ำอุ่นค่ะน้ำอุ่น น้ำอุ่น โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันจะมีแบบ นิ่มๆตรงเนี้ยเนาะมันหิน ชอบไหมชอบเด็กๆชอบเลย มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอ้ยเป็นน้ำค่ะอุ่นๆเลยค่ะน้ำอุ่นๆว้าวเข้ามานี่นะคะทุกคนเป็นน้ำนะคะเนี่ย <laughs> เรียวจัง ลองลงดูไหมเรียวจังสวยมากเลย อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะเห็นไหมคะตรงเนี้ยแสงสีเสียงนะคะแต่ที่เห็นข้างล่างนี่คือเป็นน้ำนะคะทุกคน นี่นะคะเป็นแบบดอกซากุระเห็นไหม
I don't think so. Eric,
เอริกก็นะ
сейчас упадешь.
เปียกมาเลย
If he drops, it's gonna be wet.
ระวังหกล้มนะคะเอริกไม่มีเสื้อนะ สวยจังเลยโอ้ยดูหลังเอริก ขึ้นมาแล้วนะคะเสร็จแล้วเขาก็จะมีผ้ามาให้นะคะผ้าให้มาเช็ดขานะคะ เช็ดให้แห้งนะคะ เรามาโซน water ไปแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปโซนต่อไปคือ garden นะคะโซน garden ที่เป็นสวนนะคะเขาบอกสวยมากเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันละ โอเคไม่ต้องไปข้างนอกนะคะ ต้องใส่รองเท้านะคะ ตรงนี้นะคะ อ๋อนี่ก็เป็นสวนที่ ขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะอันเนี้ยสวนเนี้ย อันนี้จับได้ด้วยเนาะดูมีควันด้วยเห็นไหม
Wow.
มีควันตรงนู้นด้วยเห็นไหมคะ สวยสวยสวยมีทางไหนต่ออากาศดีมากเลยอะทุกคน โอ้โหชนใหญ่เลยชนใหญ่เลยเอริก
อ๋อ
ต่อยตัวเองนะคะ โซนต่อไป โอ้โหนี่ไง ว้าวทางนี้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 ว้าว อันนี้นะคะเป็นโซนไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะโซนดอกไม้ค่ะ ดูเด็กๆนะคะ มันสูงขึ้นมันสูงขึ้นดูดิเขาลอยขึ้นเรื่อยๆลอยขึ้นเรื่อยๆค่ะลอยขึ้นเรื่อยๆว้าว ขยับเขยื้อนเนี่ยมันขยับเขยื้อนเห็นไหมคะทุกคนมันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะเนี่ยต้นไม้มันขยับเขยื้อน เป็นข้างล่างเป็นกระจกนะคะเด็กๆก็แบบ enjoy มากค่ะดู
No, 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 not go far.
นี่นะคะ ไปละโซนนี้เขากันเป็นรอบๆนะคะเพื่อให้คนอื่นได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปเขาก็เลยกันเป็นรอบๆอย่างนี้นะคะ ก็ดีเหมือนกันจะได้แบบมีที่ให้ถ่ายปกติถ้าไม่กันเนี่ยก็คือไม่ได้ถ่ายเลย ต่อไปนะคะโซนต่อไป โอ้ยว้าว สวยจังเลยเหมือนอยู่ในอวกาศเลยอะ ว้าว
อ๋อโซนนี้เขาบอกว่าควรนั่งลงนะเพราะไม่งั้นหน้ามืด
ควรนั่งลงเหรอเขาบอกให้นั่งลงเขาบอกให้เรานอนลงแล้วก็มองข้างบนนะคะโซนนี้นะคะจะเหมือนเราอยู่ข้างในแบบ โลก แห่งสีสันเลยดูสิ สวยจังเลย ว้าว สวยมาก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 สวยไม่ไหวสวยไม่ไหวดูทุกคนสวยไม่ไหวค่ะ ว้าวเป็นดอกหิมะวาริดอกทานตะวันละค่ะดู โอ้โหอเล็กก็ดูอย่างสบายใจนะคะ
อืม
มาดูห้องต่อไปกันนะคะห้องต่อไปเขาเป็น Infinity Crystal Universe นะคะอันนี้จะเป็น LED นะคะ อันนี้สวยจังเลยอะดูดิ โอ้โหอยู่ในห้องคริสตัลนะคะทุกคนระยิบระยับสวยงามมากเลย ตรงเท้านะคะก็จะเป็นกระจกนะคะ เดินขึ้นไปเลยครับเดินขึ้นไปเลยโอ้โห
どう？
สวยจังเลย สวยเนาะอเล็กเนาะ
It's pretty cool.
ดูเด็กๆดิ ตลกอ่ะ ทางนี้นะคะ เป็นไฟระยิบระยับนะคะ โอ้มาแล้วมาแล้ว นี่นะคะ โซนต่อไปนะคะ เป็นโซนลูกโป่งที่เด็กๆน่าจะชอบแน่เลยนะคะ อ๋อ นี่ไงเอริกไปเลย Let him this one can run
Okay.
เด็กๆชอบ โซนนี้เด็กๆชอบนะคะ <laughs> นี่ไง นี่ไงโอ้
Interesting, eh? Is it water inside?
No, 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 not water. โอ้โห แดงเลยอะ ดูจุนจุนก็จะจับด้วยค่ะจุนจุน นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ข้างบนก็เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นลูกโป่ง ยักษ์ เด็กก็เอาลูกบอลชนกันไปชนกันมานะคะ ดู โซนนี้ตลกมากเลยดูดิ เป็นโซนที่ต้องทุกคนต้องปีนข้ามไปนะคะว้ายนิ่มนิ่ม ป้าป่ากับเอริกเดินไปก่อนเลยปะ ป้าป่าเดิน ป้าป่า you go with Eric first, Eric first, Eric first. จุนจุนโอเคไหมเนี่ยจุนจุน นี่นะคะ บ้านซูซูกินะคะ
ごめん。
เอริกัวโซโกไนโอนิโอจังกัมบาเรวิ่งวิบาก สงสารยูตา สงสารคุณพ่อเลี้ยวจังนะคะ ต้องแบกจุนจุนไปด้วยนะคะ มาออกมาแล้วค่ะ ก็ได้จ้ะ นี่เป็นไงบ้างคะแหกแหกค่ะ ที่ไหน ที่ไหนค่ะ เด็กๆชอบนะคะแต่คุณพ่อคุณแม่คือแบบแหกค่ะแหกเลยค่ะ จบแล้วออกมาแล้วค่ะข้างนอกค่ะ นี่มุมจุดถ่ายรูปนะคะ อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ที่เขาแนะนำนะคะ ก็สวยอยู่นะคะ อยู่ด้านหน้าของteamLab เลยตรงนี้นะคะ ระหว่างรอคิวแล้วก็มาถ่ายรูปได้ โอเค จบแล้วนะคะ เอริกชอบไหมสนุกไหม
สนุกนะ
สนุกเนาะ
สนุกอ่ะ
เดี๋ยวเลี้ยวจังสนุกหรือเปล่า เดี๋ยวถามเลี้ยวจังด้วย
หนูใจ 楽しかったって
Are you having fun? สนุกไหมคะ楽しかった楽しかったอ่ะจบแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ teamLab ที่ไปมาก็เป็นอีกหนึ่ง location หนึ่งไฮไลท์ที่ใครมา TOKYO เนี่ยแนะนำให้มาเลยสนุกมาก แล้วก็เด็กๆชอบมากเลยนะคะ อยู่ที่ชินโทโยสึจากสถานีชินโทโยสึเนี่ยแค่1นาทีเท่านั้น แล้วก็ค่าเข้าแค่ 3,200 เยนเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับเด็กเนี่ย1,000 เยน ส่วนต่ำกว่า 3 ขวบฟรีค่ะ ก็แนะนำมาเลยนะคะ มาที่นี่นะคะ teamLab นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
พบกันครั้งหน้านะครับ
ขอบคุณแม่
ของคุณแม่เหรออ่ะไม่ กินโดนสตรอเบอรี่ด้วยอายัดเข้าไปข้างใน